J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ่า มีทั้ง Good Morning นะคะ มีทั้งสวัสดีอ่ะทั้ง Good Morning ทั้งสวัสดีก็ได้ค่ะ วิชา phonics เนาะคาบที่สอง แต่ว่าวิชาพิเศษเนี่ยคุณครูเขาจะไม่เข้าครูฝนจะเข้าแทนนะคะ วันนี้คุณครูจะเป็น teacher แทนละกัน วันนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบ standard writing ขึ้นมานะคะ ก็คือคัดลายมือภาษาอังกฤษเล่มสีเขียว ส่วนคนที่ไม่มีนะคะ คืออยู่ที่โรงเรียนยังไม่มารับ
นี้ใช่ไหมอะคะคุณฝน
ใช่ค่ะ ถ้าใครว่างสะดวกก็คือกลับมารับได้เลย ตอนนี้วางไว้ให้ที่โต๊ะแล้วเรียบร้อย ส่วนมากถ้ามารับหนังสือคุณครูอยากให้ลูกๆมากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ เพราะว่าลูกๆจะต้องเดินเข้ามาเอาเองนะคะ ลูกๆจะต้องเดินมาเอาที่ห้องเอง คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่าลูกนั่งตรงไหน แล้วบางทีเสาร์อาทิตย์คุณครูเวรมาคุณครูเวรไม่รู้นะว่า ลูกคือใคร ลูกอยู่ห้องไหน โต๊ะลูกอยู่ไหนคุณครูเขาไม่รู้นะคะ อยากให้ลูกๆมารับเอง แต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์นี้ครูฝนก็มาโรงเรียนถ้าว่างๆก็มารับได้เลยนะคะ หวังว่าวันจันทร์นี้ที่จะถึงนี้นะคะ น่าจะได้เปิดเรียน วิชา phonics นะคะครูฝนจะสอนแทน ซึ่งให้ลูกๆหยิบคัดลายมือขึ้นมา วันศุกร์ที่แล้วจำได้ว่าคุณครูเขียวเข้าแทนเอ่อวันพุธใช่ไหมคุณครูเขียวเข้าแทน คุณครูเขียวให้ลูกๆทำหน้าไหนสำหรับคนที่มีก่อนนะ
สิบสิบหกครับหก
อ๋อ ให้ทำถึงหน้าที่สิบหกให้ทำทั้งหมดกี่หน้า กี่หน้าคะ
สีหน้าค่ะ
โอ้ยทำสี่หน้านะคะ แสดงว่าทำจากหน้าที่สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกใช่ไหมวันนั้น อ่า เดี๋ยวคุณครูขอดูก่อน คนที่ยังไม่ได้น้องก็มาทำตามได้ ทำถึงหน้าที่สิบหกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้ทำหน้าที่สิบเจ็ด รู้ไหมว่าหน้าที่สิบเจ็ดคือตัวอะไรเปิดดูสิ คนที่ไม่มีนะคะ ให้น้องหยิบสมุดคัดคำศัพท์ขึ้นมา คนที่ไม่มีนะคะ ไม่ใช่นั่งเฉยๆ ให้น้องหยิบสมุดคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัวเองขึ้นมา ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้มาเอาที่โรงเรียนอู้สบายแล้วไม่ได้ทำงาน เราต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ก็คือคัดคำศัพท์รอเพื่อนสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาเอา หน้าที่สิบเจ็ดนะคะคือตัว C มีทั้ง C ใหญ่และ C เล็กทีนี้เขามีคำศัพท์มาให้ทั้งหมดอู้หลายคำเลยนะคำแรกคำแมว แมวภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรแมว
Cat
cat C A T cat นะคะขึ้นต้นด้วยตัว C นะคะ cat ก็คืออันดับแรกเขาพาเขียนตัวพิมพ์ใหญ่
นี่เขียนด้านนี้
อ่าแล้วก็ตัวพิมพ์เล็กต่อไปวัว วัวภาษาอังกฤษคืออะไรคะวัว
ข้าว
cow นะคะ C O W cow นะคะคือ cow แปลว่าวัว ต่อไปค่ะมีสามคำที่เขาเสริมเข้ามามี cake
เค้ก
car carrot cake car carrot นะคะทุกคำก็คือจะขึ้นต้นด้วยตัว C ตัว C ถ้าเปรียบกับภาษาไทยคือตัวคอควายนะคะ
ต้องเรียนคะที่ถึงหน้านี้แล้ว
อ่ะอาร์ตี้คัดคำศัพท์นะ
คำศัพท์นะ
จะได้เสร็จเร็วๆลูก
จะได้เสร็จเร็วๆลูก
พี่เพชรด้วย
ถึงหน้านี้แล้ว
เออ นั่นแหละคำที่เท่าไหร่แล้วลูกถึงคำที่เท่าไหร่แล้ว ร้อยเท่าไหร่แล้ว
ร้อยเท่าไหร่แล้ว
ยังไม่สิบหก
โอ้คนที่คัดคำศัพท์
คนที่คัดคำศัพท์
นะคะ ให้คัดคนละสองถึงสามคำ
หนูถึงคำว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าค่ะ
อ่าคัดสองถึงสามคำนะคะ เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ดีกว่าเรานั่งเฉยๆแล้วคำศัพท์เราไม่ถึงไหนเลย ตอนนี้ให้ทำ
คำศัพท์หนู ได้ถึงสามร้อยแล้วค่ะ
เออ นั่นแหละ ใครที่เอาคัดลายมือมาให้ทำหน้าที่สิบเจ็ดตัว C หน้าที่สิบแปดตัว D นะคะ ตัว D ให้มาคือ dog D O G dog นะคะ แล้วก็ duck duck D U C K duck แล้วก็เพิ่มมาสามคำคือ deer deck door deer deck door deck แปลว่าอะไรแยมโล deck แปลว่าอะไรจำได้ไหม
จำได้
แปลว่า
โต๊ะเรียนค่ะ
โต๊ะเรียน แล้ว door ล่ะคะ door
ยอแปลว่าประตูค่ะ
ประตู deer มีสองเขา deer
กวางเรนเดียร์ค่ะกวาง
กวางนะคะ อันนี้ก็คือคำที่เราเคยเรียนมาแล้ว ส่วนหน้าที่ สิบเก้า ด้วยนะคะทำสิบหก เอ่อ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามหน้าเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าใครเขียนออกนอกเส้น คนที่นอกเส้นรู้นะครูฝนจะลบออกทุกตัวที่ออกนอกเส้นและให้เขียนใหม่ หน้าที่ สิบเก้า นะคะคือตัว e ทำสามหน้านะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ตัว e นะคะมีมาให้คือ egg e double g อ่านว่า egg แปลว่าไข่ elephant
เล่มอะไรคะคุณครูฝน
อะไรนะ
เล่มอะไรนะคะ
อ่า เล่มคัดลายมือลูก เล่มสีเขียว คัดลายมือภาษาอังกฤษ ช้างนะคะ elephant E L E P H A N T elephant แปลว่าช้าง แล้วก็เพิ่มมาสามคำคือ ear ear แปลว่าอะไรใครรู้ ear ear แปลว่า
หูค่ะ
หู หูใครคะ หูใคร หูของทุกหูเนาะ อันไหนมีหูเขาเรียก ear หมด
หูหนู
นะคะ
ค่ะ
เขาเรียกหูหมด อันนี้คือตัวอะไรนกกระจอกเทศหรือเปล่า
หูคนหรือเปล่าครับ
หูทุกหูค่ะ หูสัตว์หูอะไรเขาก็เรียก ear หมดค่ะ
หูคนก็ได้ครับ
อ่า หูคนก็ได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอีมูนะคะ ไม่ใช่นกกระจอกเทศเขาคือนกอีมู คุณครูเพิ่งรู้นะ คุณครูไม่รู้จักนกอีมูมาก่อน เป็นนกคล้ายๆกับนกกระจอกเทศนะคะ เป็นนกในประเทศออสเตรเลีย ว้าว แต่ไม่ใช่กระจอกเทศนะ นกกระจอกเทศจะ แต่ตัวคล้ายๆกันนะ แต่กระจอกเทศจะมีขนเยอะกว่านี้เนาะ เอ่ออันนี้เขาเรียกว่านกอีมู คล้ายๆนกกระจอกเทศ แต่นกอันนี้อยู่ในประเทศออสเตรเลียนะคะ และสุดท้ายคือ eraser eraser คือยางลบ คนที่มีเล่มสีเขียวให้ทำหน้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เขียนตามเส้นปะให้สวยงาม ส่วนคนที่ไม่มีให้น้องคัดลายมือภาษาอังกฤษใส่สมุด ย้ำนะคะว่าสมุดคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษต้องเสร็จทุกคน สามร้อยคำ เขียนวันละคำ สิบวันก็สิบคำได้ร้อยหนึ่งแล้วนะคะ มันไม่ได้เยอะ มันไม่ได้ยาว มีแต่คำสั้นๆ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เสาร์อาทิตย์เขียนวันละคำสองคำก็ยังดี นั่งเล่นเกมเป็นห้าชั่วโมงยังเล่นได้ นั่งเขียนคำศัพท์สักคำหน่อยจะเป็นไรไป คำศัพท์นะคะ ให้เขียนสองถึงสามคำ ห้ามเขียนคำเดียว ใครขี้โกงนะคะ ขอให้ท้องเสียจุดๆ ทั้งวันเลยวันนี้ ใครเขียนไม่ครบ หนึ่งถึงสองคำนะคะ นะคะ คนที่ มีคัดลายมือเล่มสีเขียวให้ทำหน้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามหน้า จนถึงคำว่า eraser ส่วนคนที่ยังไม่มารับที่โรงเรียน ให้น้องคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ สองถึงสาม คำ คำศัพท์ของเราจะได้เหลือน้อยลง อันนี้เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเขียนคำนี้ให้น้องอุ้มก่อนนะคะ คัดคำศัพท์ เพราะว่าน้องอุ้มบอกว่าของน้องอุ้มในสมุดคัดคำศัพท์ไม่ชัด แป๊บหนึ่งนะ คำว่า outdoor ค่ะ หน้าหนึ่งร้อยที่ยี่สิบสาม outdoor เห็นไหมน้องอุ้ม
ครูครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษเสร็จแล้วค่ะ
ใช่คำนี้ไหม
ใช่
Outdoor outdoor แปลว่าอะไรใครจำได้บ้างเรื่องนี้สอนแล้ว เกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ
ข้างหน้าครับ
อ่าอะไรนะ
ข้างหน้าครับ
ข้างนอกนะคะ outdoor แปลว่าข้างนอก อันนี้เราเรียนเกี่ยวกับ weather แล้วนะคะ สภาพภูมิอากาศ เช่นคุณครูถามว่าอันนี้ทบทวนภาษาอังกฤษไปด้วยเนาะ How is the weather แปลว่าอะไร How is the weather ใครจำได้บ้าง How is the weather แปลว่าอะไร ข้าวหอม How is the weather แปลว่าอะไร จำได้ไหม How is the weather แปลว่าอะไรนะ ใครจำได้บ้าง How is the weather จำได้หรือเปล่า weather แปลว่า
สภาพอากาศเป็นอย่างไร
อ่าสภาพอากาศเป็นอย่างไร เช่นตอนนี้บ้านข้าวหอมสภาพเป็นอากาศเป็นอย่างไรคะ It is
Is it hot?
hot
Sunny.
หรือ sun
Sunny.
sunny นะคะ ร้อนหรือว่ามีแดด hot เมื่อกี้ข้าวหอมบอกว่า hot แปลว่าร้อน แต่ทั้งที่บ้านตัวเองเปิดแอร์นะคะ แต่บอกว่าร้อน <laughs> It is sunny มีบ้านใครตอนนี้ฝนตกหรือว่าหิมะตกมี snowy ไหมคะ ตอนนี้บ้านใคร it is snowy
It's snowing. No.
No เหรอ บ้านลูกๆเป็นยังไงคะ How is the weather ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
It is sunny.
It is sunny
It is sunny. It is sunny.
Sunny sunny หมดเลย บ้านคุณครูตอนนี้ it is snowy นะ บ้านครูฝนตอนนี้ it is snowy ค่ะ ตอนนี้อยู่เมืองนอก นอกบ้าน <laughs> It is snowy ถ้าตอนนี้ลมล่ะคะ เราจะพูดว่าไง it is อะไรถ้าลม
It is windy.
It is
It is windy.
windy แล้วถ้าตอนนี้มี
It is windy.
มีเมฆล่ะคะ ฟ้าครึ้มเลย
Holy.
It is
Holy. It is holy.
cloud cloudy เออ cloudy แล้วถ้าเราจะบอกว่าตอนนี้มี มีอะไรอีกอะ มีแดด มีลม ฝนตก ถ้าตอนนี้ฝนตก it is it is อะไร rainy rain แปลว่าฝนนะคะ rainy it is rainy windy cloudy snowy
คุณฝนครับครับครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วครับ
ครูค่ะ
โอเค
ถูกไหมคะแบบเนี้ยค่ะ
ฮะ
แบบนี้ถูกไหมอะคะ
ไหนถูกลูก คนที่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นพละบกตอนนี้ก็คือให้ลูกๆพักได้เลยนะ
หนูเสร็จแล้วหนูเป็นอะไร
เพราะว่าหมดเวลาของ phonics แล้ว เราจะเริ่มเรียนวิชาพละบกอีกห้านาที เดี๋ยวครูแกะเข้ามาสอนนะคะ คนที่เสร็จแล้วเก็บได้เลย แล้วก็คนที่ยังไม่เสร็จก็เก็บเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปต่อกันในช่วงคาบการบ้านก็ได้นะคะ ตอนนี้ให้ลูกๆไปเข้าห้องน้ำพักให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะเป็นวิชาพละบกนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเรียนคือ สิบโมงสิบนาทีนะ
ก่อนจากกันวันนี้
J S V
ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้ดี
J S V is a wonderful world.
เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ
J S V
เจอกันต่อไปครั้งหน้า ค่ะสวัสดีค่ะ
J S V on a colorful day.
ก่อนจากกันวันนี้ ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And